ต่อไปเป็นเรื่องของสุขภาพร่างกาย และสิ่งที่ควรระมัดระวังของชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีแรกนะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีกุมคะคุณเนี่ยมีเรื่องที่ต้องระมัดระวัง อาจจะเป็นเรื่องของเหตุการณ์ฉับพลัน เช่น อุบัติเหตุ เหตุการณ์ฉับพลัน เหตุการณ์บางอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน เหตุการณ์ที่ไม่ได้เตรียมความพร้อม ไม่ได้เตรียมใจ ไม่ได้คิดอ่าน ไม่ได้วางแผนไว้ จู่ๆมันจะมีเข้ามาแบบฉับพลันทำให้เรารู้สึกตื่นตระหนกตกใจ เพราะฉะนั้นชาวราศีกุมคะต้องชัดเจน มีสติเยอะๆกับทุกๆเรื่องที่เข้ามากับทุกๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จะมีบางอย่างถูกเปิดเผยออก ให้คุณได้รู้ได้เห็นมีสติเยอะๆนะคะ แล้วเมื่อไรก็ตามที่มีเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อนใจ เรื่องทุกข์ใจ เรื่องสุขภาพ อุบัติเหตุฉับพลัน ให้ชาวราศีกุมตั้งสติดีๆค่ะ เพราะคุณจะต้องนำเงินบางส่วนไปใช้จ่ายเพื่อปรับแก้ไขปัญหากับเรื่องราวที่มันฉับพลันที่มันมีเข้ามา เตรียมความพร้อมดีๆนะคะ เพราะบางครั้งถ้ามันมาฉับพลันและเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเนี่ย อาจทำให้เราคิดมากกังวลใจเครียดวิตกกังวลได้ ซึ่งเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องหรือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพร่างกาย เรื่องเหตุการณ์ฉับพลันจากการเดินทางอุบัติเหตุ เรื่องใด ๆ ก็ตามขอให้คุณเตรียมความพร้อมในเรื่องของเงินสำรอง หรือทางออกทางปรับแก้ไข หรือวิธีการที่มันจะยืดหยุ่นเมื่อเราจะปรับจะเปลี่ยนจะถอยมาตั้งหลัก หรือจะเดินหน้าอย่างไร ให้คุณวางแผนดีๆกับทุกเรื่อง มีสติเยอะๆกับทุกเหตุการณ์ที่เข้ามาแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว เพราะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของความคิดความเครียด และเกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวเราด้วย เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากให้ชาวราศีกุมระวังเน้นๆในเรื่องของสุขภาพเยอะๆนะคะ สุขภาพเนี่ยต้องพักผ่อนนอนหลับเยอะๆเลยเนาะ ระวังโรคเครียดโรคไมเกรน กังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยต้องระวังในช่วงครึ่งปีแรกมีเรื่องที่คุณต้องคิดต้องอ่านหลายอย่าง ก็หาเวลาเติมเต็มพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะคะ แล้วก็จัดสรรในเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ลงตัว เพราะบางทีความฉับพลันมันมา เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่เตรียมความพร้อมทุกเรื่องดีกว่าค่ะ เพื่อที่ว่าเรื่องใดเข้ามาก็ตาม เราจะได้จัดการแก้ไขทุกๆอย่างได้แบบทันท่วงทีนะคะ และนี่คือสิ่งที่ควรระมัดระวังสุขภาพร่างกาย รวมทั้งเหตุการณ์ฉับพลันอุบัติเหตุต่างๆ คุณต้องเตรียมความพร้อมเยอะๆนะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงครึ่งปีแรกปี 2569 ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไป ให้คนที่คุณรักแล้วกลับพบอาจารย์ได้ใหม่นะคะ ในครั้งถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ไพ่ Jitdermtae ชุดนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยภาพร่วมสมัยที่สวยงาม และมีสีสันที่สดใส มีจำนวนถึง 99 ใบค่ะ หน้าไพ่นะคะจะมีแถบสีแล้วก็มีตัวเลขกำกับครบทุกใบ ขนาดจับนะคะพอดีมือค่ะ จะมีข้อความคำทำนายสั้นๆให้เรียบร้อย ที่สำคัญนะคะ มีอีบุ๊กค่ะ ที่จะอธิบายถึงอารมณ์ของภาพ รายละเอียดต่างๆ หรือความหมายต่างๆ รวมทั้งมีคำทำนายด้านการงาน การเงิน ความรัก และคำแนะนำเพื่อนำไปปรับแก้ไขเรื่องที่พบครบทั้ง 99 ใบค่ะ